ปกติแล้วเนี่ยการเปิดตัว iPhone ใหม่ก็เป็นเรื่องใหญ่ทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าปีนี้มันต่างออกไปนะ เพราะว่านี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการปรับกลยุทธ์ครั้งสำคัญของ Apple เลยก็ว่าได้ ที่สำคัญคือมันส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยด้วย โอเค มาดูกันเลยดีกว่าครับ คำถามหลักๆ ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ก็คือทำไมไอ้เจ้าโทรศัพท์สีส้มเครื่องเนี้ยมันถึงกลายเป็นปรากฏการณ์ขายหมดเกลี้ยงแทบจะทันทีที่เปิดจองเลยล่ะ มันเป็นแค่เรื่องสีจริงๆหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ ใช่แล้วครับ ปรากฏการณ์นี้เขาเรียกว่า Cosmic Orange เลยนะ ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องสีสวยๆ แต่คนเดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อแค่โทรศัพท์ เขาต้องการอะไรที่มันบอกความเป็นตัวตนของเขาได้ด้วย แล้วมันก็พิสูจน์ได้จริง ๆ นะครับ เพราะว่าแค่ชั่วโมงเดียวหลังเปิดจองเนี่ย รุ่น Pro Max ก็คือต้องรอของกันไปอีกเป็นเดือนๆเลย แต่เชื่อเถอะว่าเรื่องราวที่แท้จริงน่ะ มันลึกกว่าแค่สีส้มๆ ที่เห็นข้างนอกเยอะ โอเค งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า เบื้องหลังสีส้มสวยๆ เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ บอกเลยว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้มีดีแค่สวยนะ แต่มันคือการอัปเกรดประสิทธิภาพแบบก้าวกระโดดเลยล่ะ และนี่ก็คือหัวใจของมันครับ ชิป เอ สิบเก้า Pro จะเรียกว่าเป็นคำตอบของ Apple ที่ส่งไปถึงคู่แข่งที่กำลังไล่จี้ขึ้นมาก็ได้นะ โดยเฉพาะเรื่องพลังการประมวลผลเนี่ย พอมาดูคะแนนทดสอบกันเนี่ย โอ้โห จะเห็นจุดที่น่าสนใจมากเลย คือปกติแล้วเรื่อง Single Core เนี่ย Apple เขากินขาดอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่จุดอ่อนมาตลอดก็คือ Multi Core ที่ตามหลังคู่แข่ง แต่ดูนี่สิ เอ สิบเก้า Pro ทำคะแนนได้สูสีกับคู่แข่งแล้วนะ นี่คือการปิดช่องว่างที่สำคัญมากๆเลย แต่เรื่องที่พีคกว่านั้นน่ะ คือเรื่องนี้เลยครับ ประสิทธิภาพด้านกราฟิก จากที่เคยตามหลังเขามาตลอดนะ ตอนนี้ iPhone สิบเจ็ด Pro พลิกกลับมาทำคะแนนแซงหน้า Galaxy เอส ยี่สิบห้า ไปแล้วเรียบร้อย อันนี้คือข่าวดีมากๆสำหรับสายเกมมิ่งหรือคนที่ทำงานกราฟิกหนักๆ บนมือถือเลยนะ แล้วพอชิปมันแรงขนาดนี้คำถามคือจะระบายความร้อนยังไงใช่ไหมครับ Apple เลยใส่ระบบระบายความร้อนที่เรียกว่า Vapor Chamber เข้ามาเป็นครั้งแรกเลย พูดง่ายๆก็คือ มันช่วยให้เครื่องเย็นตลอดเวลา แม้จะใช้งานหนักๆ นานๆ ก็ตาม เรียกได้ว่าแก้ปัญหาเครื่องร้อนที่เคยเป็นจุดอ่อนในรุ่นก่อนๆ ได้แบบตรงจุดเลย โอเค เรื่องข้างในจบไปแล้ว มาดูข้างนอกกันบ้างดีกว่า แล้วขอบอกเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉมให้สวยขึ้นเฉยๆนะ แต่มันเหมือนการตอบกลับเสียงบ่นที่ว่า iPhone ไม่เคยเปลี่ยนดีไซน์เลยนั่นแหละครับ การเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดๆ เลยก็คือ การเปลี่ยนไปใช้ดีไซน์แบบ Unibody ที่ทำจากอลูมิเนียม แล้วก็ตรงฐานกล้องที่เขาเรียกว่า Camera Plateau เนี่ย ซึ่งมันไม่ได้แค่สวยขึ้นนะ แต่มันมีเหตุผลของมัน คือมันช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้มีที่ว่างพอจะใส่แบตเตอรี่ที่ใหญ่กว่าเดิมได้ด้วย แล้วอีกเรื่องที่แบบ โอ้โห ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องกล้องครับ นี่คือการปฏิวัติของจริง ลองนึกภาพตามนะ กล้องหลังทุกตัว ไม่ว่าจะเลนส์หลัก Ultra Wide หรือ Telephoto อัปเกรดเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทั้งหมดเลย แปลว่าอะไร แปลว่าไม่ว่าจะถ่ายมุมกว้างสุดๆ หรือจะซูมเข้าไปใกล้ๆ เนี่ย ความละเอียดคือคมกริบเท่ากันหมด ยังไม่พอ ยังมีซูม optical ใหม่ที่ สี่ เท่ากับ แปด เท่าอีก ถ่ายของใกล้ๆ ได้แบบไม่เสียรายละเอียดเลย นี่คือการยกเครื่องใหม่หมดจด ไม่ใช่แค่ปรับนิดๆหน่อยๆ แล้วนะ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่อาจจะสำคัญที่สุดในเรื่องนี้กันแล้วนะ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่สเกลใหญ่กว่าตัวโทรศัพท์เครื่องนี้มากๆเลย และนี่คือเรื่องจริงที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ คือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่ iPhone สิบเจ็ด ทุกเครื่องที่ขายในอเมริกาเนี่ย Made in India ทั้งหมด การย้ายฐานการผลิตครั้งนี้ มันกำลังจะเปลี่ยนโลกเทคโนโลยีไปเลยล่ะ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้คืออะไร มันคือการเติบโตของกำลังการผลิต iPhone ในอินเดียครับ ที่พุ่งขึ้นมาถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้า ทำให้ตอนนี้อินเดียกลายเป็นฐานการผลิตหลักของ Apple ไปแล้ว แล้วในขณะเดียวกันดูตัวเลขนี้สิครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวเลขการส่งออกสมาร์ทโฟนจากจีนไปอเมริกา ที่ลดฮวบลงในเดือนเดียว เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันรวดเร็วและรุนแรงขนาดไหน คำถามก็คือทำไมล่ะ ทำไม Apple ต้องย้ายฐานการผลิตครั้งใหญ่ขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ แต่มันเป็นแผนที่วางมาอย่างดี เพื่อหนีจากความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคระบาดที่เคยทำให้โรงงานในจีนต้องปิด หรือความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างจีนกับอเมริกา พูดง่ายๆ คือ เขาไม่อยากเอาไข่ทุกฟองไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวอีกแล้ว โอเค เรื่องสเกลใหญ่ ๆ ระดับโลกจบไปแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องใกล้ตัวกันบ้างดีกว่า ไอการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เนี่ย มันส่งผลกระทบกับคนที่จะซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้ยังไงบ้าง เรื่องแรกที่ต้องคุยกันเลยก็คือ ราคาครับ ใช่ครับ ราคาเริ่มต้นมันแพงขึ้น ร้อย ดอลลาร์ แต่แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่ได้มาด้วยก็คือ ความจุเริ่มต้นที่เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเลยนะ จาก ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์กลายเป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และนอกจากเรื่องความจุเนี่ย มันยังมีข้อดีอื่น ๆ ที่เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ด้วยนะ อย่างแรกเลยคือ ของน่าจะหาซื้อง่ายขึ้น ไม่ต้องรอนานเหมือนเมื่อก่อน สอง คือ เครื่องทนทานขึ้นเยอะ เพราะใช้ Ceramic Shield สอง แล้วก็ สาม แบตเตอรี่ที่อึดขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย โดยเฉพาะรุ่น Pro Max ที่เขาบอกว่าดูวิดีโอได้นานถึง สามสิบเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้แล้วเรากลับมาที่คำถามแรกสุดกันอีกครั้ง สรุปแล้ว iPhone สิบเจ็ด Pro เนี่ย มันเป็นแค่โทรศัพท์รุ่นใหม่อีกเครื่องหนึ่งแค่นั้นจริงๆหรอ คำตอบก็คือ ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ มันคือการเดินหมากครั้งสำคัญของ Apple เพื่อรับมือกับความท้าทายทุกอย่างเลย ทั้งคู่แข่งในตลาด ข้อจำกัดด้านการออกแบบ ไปจนถึงเกมการเมืองระดับโลก ทั้งหมดนี้แฝงตัวมาในรูปของสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว Apple ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาสามารถย้ายภูเขาได้จริง ๆ เพื่อสร้างโทรศัพท์เครื่องเดียว มันเลยทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อว่า แล้วบริษัทต่อไปล่ะ จะเป็นใคร แล้วเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวันเนี่ยในอนาคตมันจะมาจากที่ไหนกันแน่